สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ Jack เก้าเก้าแปดกันอีกแล้วนะช่อง เอ็กซ์ ห้า ผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะสำหรับ เอ็กซ์ ห้า ท่านผู้ชมนะจะแจกนะครบ 300 sub นะแจก 300 บาท สิบ รางวัลไปโรดนะผมท่านผู้ชมนะวันนี้แพ้มิติเพย์บ้างครับผมเลดไทเกอร์ด้วยชอบ ชอบส่วนตัวผมท่านผู้ชมนะแต่ถ้าเลดไทเกอร์ทำแบบว่าซื้อ free spin ได้มามันจะ work นะโอ้โหพูดถึง free spin แพ้มิติเพย์ก็เดือดเหมือนกันนะซื้อ free spin นะทำเป็นเล่นไปครับผมท่านผู้ชมนะก็จะเล่นเกมอะไรกันแน่เนี่ยตกลงนะท่านผู้ชมนะอ้าวไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยว Dog House Mega Way แม่งเลยครับผมท่านผู้ชมนะไม่ต้องอะไรมากมายอยู่แล้วนะตอนแรกจะเล่น อาร์ ที สุดท้ายมาจบที่ Dog House Mega Way ก็มันโชว์หน้าหลาขนาดนั้นท่านผู้ชมนะไม่เล่นมันให้ทนทนไหวครับมาผมท่านผู้ชมมาเดี๋ยว Dog House Mega Way วันนี้นะจะได้จะเสียคลิปนี้ก็จะลงให้ดูครับผมท่านผู้ชมนะซื้อ สองหมื่นแปดพัน นะรายจ่ายเหมือนเดิมผมตัวแพงก็เหมือนเดิมผมจะมี Mega Way ขึ้นมาผม ผมได้โบนัสสี่ตัวด้วยนะท่านผู้ชมนะแต่ไม่แตกท่านผู้ชมนะ หมุนสิบสองรอบครับผม วันนี้ผมขอแค่เจ็ดรอบพอท่านผู้ชมนะวายล็อกโหด ดูว่าผมความเดือดของมันนะจะเดือดหรือเปล่าผมโอ้เปิดแรกก็วายไม่มานะจบแล้วแหละท่านผู้ชมนะไม่ต้องลุ้นครับผม ไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วท่านผู้ชมนะว่าวายไม่มานะ ไม่มีอะไรต้องลุ้นครับผมจบลงด้วยครับผมคลิปนี้มาเร็วไปไวอีกแล้วผม ไม่รอดนะท่านผู้ชมอ้าวอ้าวอ้าว big win ว่ะอุ้ยเซนเซเลยเหรอ เท่าไหร่อ่ะ ปล่อยไหลได้หรือเปล่า เราซื้อเท่าไหร่วะเมื่อกี้ลืมละ ซื้อสองหมื่นแปดหรือเปล่าท่านผู้ชมเออใช่ซื้อสองหมื่นแปดนะท่านผู้ชมนะ โอ้สองหมื่นสามถือว่าดีขึ้นมาครับผมเหล็กเปิดหนึ่งครับผมท่านผู้ชมนะ จบแล้วท่านผู้ชมนะสามหมื่นครับผม กำไรท่านผู้ชมนะเลิกครับผมไม่เล่นแล้วครับผมรู้สึกว่าผมจะเสียนะ ผมรู้สึกว่าผมมีความคิดว่าผมต้องเสียแน่ๆท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้กำไรมาแค่ สี่พัน บาทก็พอแล้วผมท่านผู้ชมนะเดี๋ยว Dog House Mega Way ใครอยากเล่นลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะ สี่พัน บาทไม่ใช่เงินที่น้อยๆนะท่านผู้ชมนะผมบอกนะผมทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะนวดหน้าเอ้ยไม่ใช่ท่านผู้ชมนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย